เอามะม่วงแก้วขมิ้นใส่บาดนี้อ่า บาดนี้ก็เลยมาสับเปลี่ยนนะสับเปลี่ยนเป็นบักม่วงอ่าเขียวเสวยไหมพี่น้องเพราะว่าเขียวเสวยมันนครหมดแหละครับเพิ่นได้มาเพิ่นให้แนวมาตะพูนนะครับพี่น้องเพิ่นก็แล้วมาปลูกปลูกมาว่านก็เลยขอกันมายายกันน้ำพี่ตาน้องเลยครับผู้อื่นกันก็เอาเป็นเขาให้นะครับบ้านในแปลงวังม่วงอ่าสร้างแดงนะครับ ล็อกนี่เป็นสร้างแดงหมดครับนี่ครับ อ่า มะม่วงไม้เฮาครับว่าภูเขาผาแดงนะครับ บ่แม่นผาแดงนั่งไงเด้ครับไอ้ภูเขาภูเม็งภูผาแดงภูเม็งนะครับนะครับ ทั้งล็อกใต้ก็เป็นสันเด้ครับ ครับผม อันนี้ก็ นี่ครับสุดท้ายเฮาก็สิจบกันอยู่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะอ่าเอ้ย พี่น้องพี่น้องนครหมดละครับเพิ่นได้มาเพิ่นให้แนวมาตะพูนนะครับพี่น้องเพิ่นก็แล้วมาปลูกปลูกมาวานก็เลยขอกันมายายกันน้ำพี่ตาน้องเลยครับผู้อื่นกันก็เอาครับพี่น้องให้มันออกสีเขียวนะครับพี่น้องเด้อนี่มันจะงามมันจะมีความสุขอ่าความสบายตัวสบายตนสบายตัวสบายตาเลยพี่น้องมันเป็นสันเด้ครับ ครับผม อันนี้ก็ นี่ครับสุดท้ายเฮาก็สิจบกันอยู่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะอ่าเอ้ย พี่น้องพี่น้องภูเขาผาแดงนะครับ บ่แม่นผาแดงนั่งไงเด้ครับไอ้ภูเขาภูเม็งภูผาแดงภูเม็งนะครับนะครับ ทั้งล็อกใต้ก็เป็นนครหมดละครับเพิ่นได้มาเพิ่นให้แนวมาตะพูนนะครับพี่น้องเพิ่นก็แล้วมาปลูกปลูกมาวานก็เลยขอกันมายายกันน้ำพี่ตาน้องเลยครับผู้อื่นกันก็เอาเองสันเด้ครับ ครับผม อันนี้ก็ นี่ครับสุดท้ายเฮาก็สิจบกันอยู่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะอ่าเอ้ย พี่น้องพี่น้องหน้าวานเฮาบ่มันเขาดำ ฤดูปีเฮาเด้มันเขาแต่ว่ามันอาจสิบ่ราคาแพงหรอกแต่ว่าอันมันบ่มีราคาปานใดดอกแต่ว่าเฮากินได้เฮาสามารถ มีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยครับงามสะดุดตานะครับพี่น้องงามสะดุดตาอีหลีครับพี่น้องอ่าอย่างอ่าลอกนี้เฮาก็เขียวปื้อๆขึ้นมาราคาดีเสร็จแล้วโอ้ยลูกใส่ติดแล้วติดแตกพุ่มหลายแล้วเลยครับแตกก็แล้วก็ตัดงาวแล้วก็แตก อ่างยางแล้วไปเฮ้ยพี่นา โอ้ครับพี่น้องให้มันออกสีเขียวนะครับพี่น้องเด้อนี่มันจะงามมันจะมีความสุขอ่าความสบายตัวสบายตนสบายตัวสบายตาเลยพี่น้องมันเป็นหน้าวานเฮาบ่มันเขาดำฤดูปีเฮาเด้มันเขาแต่ว่ามันอาจสิบ่ราคาแพงหรอกแต่ว่าอันมันบ่มีราคาปานใดดอกแต่ว่าเฮากินได้เฮาสามารถ มีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยครับงามสะดุดตานะครับพี่น้องงามสะดุดตาอีหลีครับพี่น้องอ่าอย่างอ่าลอกนี้เฮากะเขียวปื้อๆขึ้นมามานั่งพี่น้องเหลียวมาเด้อพี่น้องเด้อมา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 เบิ่งมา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 หาสิโพด <laughs> เอ้ยจังซี่เลยพี่น้องจังซี่โอเคกับอ่าอ่าอ่าแปลงเขาหน้าเขาหน้าวานหน้าหยังกะซ้ำนะ ช่วงบ่ายนี่ มาหากะ ได้มายืนอยู่เขาให้เฮาเนาะพี่น้องเขาหอมเหนียวพันธุ์สกลครับหน้าวานเฮาบ่เป็นเขาดำ ฤดูปีเฮาเด้เป็นเขาแต่ว่ามันอาจสิบ่ราคาแพงหรอกแต่ว่าอันมันบ่มีราคาปานใดดอกแต่ว่าเฮากินได้เฮาสามารถเป็นเขาให้นะครับบ้านในแปลงหวังม่วงอ่าสร้างแดงนะครับ ล็อกนี้เป็นสร้างแดงหมดครับนี่ครับ อ่า มะม่วงไม้เฮาครับพูดหยังปลูกมันล็อกใต้เป็นบักม่วงอ่าตะก้อนเอานกขมิ้นแก้วขมิ้นใส่นะครับเออพี่น้องป้องไปทุกคนเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่นนะนั่นครับมันเป็นภูเขาเด้ อืมภูเขาใหญ่ลูกสู้ท่านในพุ่นยาวเขาเออพี่น้องป้องไปทุกคนเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่นนะนั่นครับมันเป็นภูเขาเด้ อืมภูเขาใหญ่ลูกสู้ท่านในพุ่นยาวเขาไอ้ขนมผาสลงบ่ได้มันมันดึงขึ้นเลยเด้อพี่น้อง นี่เป็นไฮของมหาเด้อครับพี่น้องเด้อเส้นส่วนพี่น้องมาเบิ่งนะครับอยากกินข้าวหอมข้าวไหม้ข้าวหอมเด้อข้าวเก่ายังหอมอยู่นี่ก็หนึ่งยำได้ เป็นตะกินนี่ครับมันก็เม็ดใหญ่เม็ดตึงเม็ดตึงนะครับโอ้ คือทรงงามแท้ทีเดียวนี่งามคักงามเนี่ยเขียวปื้อๆขึ้นมาปุ๋ยหยังก็บ่ทันได้ใส่ดอกพี่น้อง ปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่ครับ เป็นข้าวไห้นะครับบ้านในแปลงหวังม่วงอ่าสร้างแดงแล้วครับ ล็อกนี้เป็นสร้างแดงหมดครับนี่ครับ อ่า มะม่วงไม้เฮาครับคือที่ถัดงามงามสวยสวยงามอยู่ในบริเวณไห้เฮานะครับเพิ่น เป็นเขาไห้นะครับบ้านในแปลงหวังม่วงอ่าสร้างแดงแล้วครับ ล็อกนี้เป็นสร้างแดงหมดครับนี่ครับ อ่า มะม่วงไม้เฮาครับปัดทั้งชีพหอมหอมกันยังบาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ พยายามสืบหาเด้อสืบค้นหาเด้อได้แนวมาแต่พุ่นละเอาแล้วมาตาตั้ง เขางามเด้งามเป็นตะเบิงครับงามงามพี่น้องเฮ็ดไปไปอันเขาหอมเหนียวพันตะกลคือเขาให้ได้พี่น้องบ่แม่นเขาอ่าคือที่ถัดงามงามสวยสวยงามอยู่ในบริเวณไห้เฮานะครับเพิ่น อัน อะก็มันก็สิเป็นปุ๋ยบักม่วงปุ๋ยอันหมักหมมวัสดุต่างๆแล้วมันไหลลงมาครับพี่น้องไหลลงมาก็สิ เอาหน้าวานเฮาบ่เป็นเขาดำ ฤดูปีเฮาเด้เป็นเขาแต่ว่ามันอาจสิบ่ราคาแพงหรอกแต่ว่าอันมันบ่มีราคาปานใดดอกแต่ว่าเฮากินได้เฮาสามารถหน้าวานเฮาบ่เป็นเขาดำ ฤดูปีเฮาเด้เป็นเขาแต่ว่ามันอาจสิบ่ราคาแพงหรอกแต่ว่าอันมันบ่มีราคาปานใดดอกแต่ว่าเฮากินได้เฮาสามารถ โอ้ยคำพี่น่ะเอ้ยจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจังซี่ล่ะชีวิตชาวบ้านชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเฮานะครับอ่าใส่เสื้อสีเขียวอ่าม่วงบ่อ่าม่วงแก้วขมิ้นใส่บัดนี้อ่า บัดนี้ก็เลยมาสับเปลี่ยนนะสับเปลี่ยนเป็นบักม่วงอ่าเขียวเสวยไหมพี่น้องเพราะว่าเขียวเสวยมันโอ้ยจะว่าจะว่าเลี้ยวไปทางลอกใต้น่ะมันเป็นภูเขานะครับภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าเขียวขึ้นนะครับแตะก้อนหญ้าท่วมเขาบัดนี้เขาท่วมหญ้าครับบัดนี้น้ำที่ได้กิน อ่าอยู่นะครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้พุ่นล็อกใต้ครับล็อกพุ่นยังปลูกมันล็อกใต้เป็นบักม่วงอ่าแตะก้อนเอานกขมิ้นแก้วขมิ้นใส่นะครับไอ้ขนมผาสลงบ่ได้มันมันดึงขึ้นเลยพี่น้อง <laughs> นี่เป็นไฮของมหาเลยครับพี่น้องเด้อเส้นส่วนพี่น้องมาเบิ่งนะครับบอกถึงว่า มีความสุขนะครับผ่านตลอด ระบบ เอ ไอ เฮาพี่น้องอ่าผู้ใดอยากเฮ็ดอ่าต้องใส่พยายามใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็ให้มันถือนั่งมานั่งพี่น้องเหลียวมาเด้อพี่น้องเด้อมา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 เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมามาเบิ่งมาหาสิโพด <laughs> เอ้ยจังสี่เลยพี่น้องจังสี่โอเคเป็นล็อกไงก็นี่ได้ครับเป็นแปลงไงก็นี่ เป็นเขาหน้าวานเป็นเขาให้หอมเหนียวพันธกลคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันแปลงไงก็แปดเก้าไร่ผู้ละมึงดูก็ไปคือหมอลำเถอะเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> นี่แหละมันติดนิสัยแบบหมอลำครับพี่น้อง ช่วงบ่ายนี่ มหากะ ได้มายืนอยู่เขาให้เฮาเนาะพี่น้องเขาหอมเหนียวพันธกลครับพูดยังปลูกมันลอกไต้เป็นบักม่วงอ่ะตะก้อนเอานกขมิ้นแก้วขมิ้นใส่นะครับนะครับอ่าสวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ <laughs> บาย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  บายบายเด้อพี่น้องเด้อพูดยังปลูกมันลอกไต้เป็นบักม่วงอ่ะตะก้อนเอานกขมิ้นแก้วขมิ้นใส่นะครับเอามะม่วงแก้วขมิ้นใส่บัดนี้อ่า บัดนี้ก็เลยมาสับเปลี่ยนนะสับเปลี่ยนเป็นบักม่วงอ่าเขียวเสวยไหมพี่น้องเพราะว่าเขียวเสวยมาครับพี่น้องให้มันออกสีเขียวนะครับพี่น้องเด้อนี่มันจะงามมันจะมีความสุขอ่าความสบายตัวสบายตนสบายตัวสบายตาเลยพี่น้องมันเป็นไอ้ขนมผาสลงบ่ได้มันมันดึงขึ้นเลยพี่น้อง <laughs> นี่เป็นไฮของมหาเลยครับพี่น้องเด้อเส้นส่วนพี่น้องมาเบิ่งนะครับนครหมดละครับเพิ่นได้มาเพิ่นได้แนวมาตะพูนนะครับพี่น้องเพิ่นก็แล้วมาปลูกปลูกมาว่านก็เลยขอกันมายายกันน้ำพีตาน้องเลยครับผู้อื่นกันก็นั่งมานั่งพี่น้องเหลียวมาเด้อพี่น้องเด้อมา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 เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมามาเบิ่งมาหาสิโพด <laughs> เอ้ยจังสี่เลยพี่น้องจังสี่โอเคเด้อพี่น้องป้องไปทุกคนเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่นนะนั่นครับมันเป็นภูเขาเด้ อืมภูเขาใหญ่ลูกสู้ท่านในพวกนี้ยาวเขาเอิ้นอัน อะกะมันก็สิเป็นปุ๋ยบักม่วงปุ๋ยหมักหมมวัสดุต่างๆแล้วมันไหลลงมาครับพี่น้องไหลลงมาก็สิ เอาคือทิวทัศน์งามงามสวยสวยงามอยู่ในบริเวณไห่เฮานะครับเพิ่น ว่าภูเขาผาแดงนะครับ บ่แม่นผาแดงนางไอเด้ครับไอ้ภูเขาภูเม็งภูผาแดงภูเม็งนะครับนะครับ ทั้งล็อกใต้กันนะครับสวัสดีครับและสวัสดีครับ <laughs> บาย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  บายบายเด้อพี่น้องเด้ออยากกินข้าวหอมข้าวไหม้ข้าวหอมเด้อข้าวเก่ายังหอมอยู่นี่ก็หนึ่งยำได้ เป็นตะกินนี่ครับมันก็เม็ดใหญ่เม็ดตึงเม็ดตึงนะครับโอ้นครหมดละครับเพิ่นได้มาเพิ่นได้แนวมาตะพูนนะครับพี่น้องเพิ่นก็แล้วมาปลูกปลูกมาว่านก็เลยขอกันมายายกันน้ำพี่ตาน้องเลยครับผู้อื่นกันเอาหน้าปีเขาบ่ได้หลายเขาก็นี่กินหอมเบิดปืนเป็นแรงไหม อ่ะเขาเก้าเราก็ยังหอมแบบพี่น้องเว้ยมันคืออยู่เด้อเนาะแม่นว่าเฮ็ดไปผู้ใดก็จะหน้าวานเฮาบ่มันเขาดำ ฤดูปีเฮาเด้มันเขาแต่ว่ามันอาจสิบ่ราคาแพงหรอกแต่ว่าอันมันบ่มีราคาปานใดดอกแต่ว่าเฮากินได้เฮาสามารถได้หลายแปดเก้าไร่พุ่นนะครับทั้งพุ่นอ่ะ แปดเก้าไร่ได้ครับ อ่าล็อกใต้นะครับพี่น้องอ่าเฮาสิ